ดีดวงตาจ้า คุณสงวนก็สวัสดีทักทายพี่จิตตาจ้า รัตนาพร สวัสดีให้ตายไปกับใจ จิตตา สวัสดีค่ะ พี่นา สวัสดีพี่จิตตาจ้า คุณสงวน สวัสดี ไหว้จ้า ไหว้พี่รัตนาพรเนาะจ้า ทันเพิ่นจ้า เว้าบ่ทันก็ไปนั่งฟังไปเป็นตาให้น้องแคทเนาะจ้า ช่วงที่ไปหาน้องแคทก็เป็นว่าไม่ขึ้นก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะจ้า คิดถึงเพื่อนๆ เนาะจ้า เหมือนเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง บางทีก็อย่างเสาร์ตอบคอมเมนต์เพื่อนอยู่จ้า พอดีไปเจอก็เลยเอาตอบซะหน่อย เพราะว่าเมื่อคืนยายออไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เท่าไหร่จ้า จ้า กฤษณาน้องจ้า เรายังบ่ทันได้ผ่านจ้า เพราะช่วงนี้แกก็ไม่ขึ้นไลฟ์สดทุกวัน เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะจ้า พี่รัตนาพร โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยสบายอีกด้วย กร พี่พา สวัสดีพงศกร พงศกร สวัสดีพี่จิตตา มีความสุขนะครับจ้า ตุ๊ก คุณตุ๊ก สวัสดีค่ะ พี่จิตตาเนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่ทิพย์ ดวงใจ สวัสดีพี่ทิพย์จ้า พี่นา สวัสดีพงศกรจ้า สงวน สงวนจ้า เวลาเพิ่นสั่งว่าคลิปคุณเท่านั้นเท่านี้นั่นแหละ ยายออก็สิได้ลงเนาะจ้า จ้า เลิฟๆ จ้า ส่งหัวใจสีแดงสวยมาเลยเนาะ น้องกฤษณา บ่มีการขยับ แต่ว่าอยู่ประเทศนอกนี่สิเป็นอีหยังที่แบบว่าพอเห็นแสงแดด ถ้าบ่มีหิมะเพิ่นสิดีใจเนาะจ้า บัดบ้านเฮานี่ถ้าอากาศเย็นนี่ดีใจหลายจ้า ได้ขี่ ดวงตาขอบคุณมากๆ จ้า มาทานข้าวทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกท่านจ้า สวัสดีจ้าดวงใจจ้า สวัสดีจ้าอเมริกาจ้า อุบลอยู่แถวใดเนาะ คุณอิน พะนาเพิ่นสาวให้ตายไปกับใจถามเนาะจ้า พอดีนี่ล่ะยายออเข้าไปเบิ่งหนัง เข้าไปเบิ่งหนังช่องวันเนาะจ้า ทองประเดินจ้า ขอให้มีแต่ความสุขเด้อจ้า ทำมาค้าขายขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่เฮงๆ ปังๆ จ้า จ้า สวัสดีค่ะ B1 และ B2 เนาะจ้า <laughs> จ้า ตายายออเข้าห้องน้องแคท ยายออก็ไปนั่งฟังแหละจ้า ไปนั่งฟังเนาะจ้า แบบว่ายายออเว้าว่า 1 ทุ่มเนาะจ้า บ้านพี่จิตตาน่าจะ 1 ทุ่มเนาะจ้า สวัสดีค่ะน้องแคท สวัสดีค่ะน้องแคท พี่จิตตา สวัสดีน้องแคทจ้า แสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุรา เรายังบ่ทันได้ผ่านจ้ะ เพราะช่วงนี้แกก็ไม่ขึ้นไลฟ์สดทุกวัน เพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะจ้ะ พี่รัตนาพร โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยสบายอีกด้วย ยายออมันหลาย <laughs> ย่างอ้อมบ้านอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าเฮาสิตอบคอมเมนต์ก็ตอบได้จ้ะ ตอบได้อย่างมือมาดามใหญ่เลยจ้า พี่จิตตาสวัสดีรัตนาพรจ้า สวัสดีพี่รัตนาพรเนาะจ้ะ พี่นาก็ขึ้นคอนเทนต์แบบว่าอยู่บ้านนะจ้ะ ถ้าได้ออกไปเที่ยวไสก็จั่งได้ทำคอนเทนต์ออกไปเที่ยวจ้ะ เดี๋ยวดีอยู่จ้ะ ได้กินสดๆ เนาะจ้ะ แบบว่า อาหารการกินช่วงนี้ทางอีสานบ่อึดเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะจ้ะ ดีค่ะ จ้า พี่รัตนาพร สวัสดีพี่อาจอาจนะคะ จ้า มาดามใหญ่ มาดามใหญ่ จ้า พี่อาจอาจ สวัสดีจ้า เปิดใจไว้จ้า เมื่อเช้าไปช่วยรดน้ำต้นไม้น้องเคดี้อยู่ พะนะว่าให้ตายไปกับใจไปช่วยรดน้ำต้นไม้ สวัสดีค่ะคุณอิน จ้า ให้ตายไปกับใจ สวัสดีคุณอินเนาะจ้า สวัสดีจ้าดวงตาเพื่อนนีเนาะจ้า สวัสดีเพื่อนนี้จ้า จ้า บ้านแคทกะเย็นค่ะ วันนี้จ้า แต่ว่าคิดยากแต่ยามหิมะตกเนาะจ้า แบบว่าเพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ หลังบ้านเพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ เนาะจ้า อยู่ มาดามสวัสดีน้องแคทด้วยค่ะ ดวงตาสวัสดีค่ะ พี่รัตนาพรสวัสดีดวงตาจ้า คุณสงวนก็สวัสดีทักทายพี่จิตตาจ้า รัตนาพรสวัสดีให้ตายไปกับใจ พี่พาสวัสดีคุณตุกจ้า มาดามสวัสดีพี่รัตนาพรจ้า ขอบคุณจ้าพี่รัตนาพรมาส่ง เรายังไม่ต้องขึ้นก็ได้ ถ้าไม่สะดวกเนาะจ้า อาทิตย์หนึ่งขึ้นสักสองสามครั้งก็ได้ เพราะว่าเพื่อนเคดี้เยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ได้เนาะเคดี้จ้ะ จะดีขึ้นแล้วค่ะ ว่าซั่น ยายออไปหาก็เห็นแต่ดวงตาที่มาให้กำลังใจยายออนะคะ จ้ะ ก่อนจะลา ขอคำสัญญานิดหน่อย กายแสกม่วนม่วนน้องแคทจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ประเทศพุ้นเพิ่นส่งบ่ผู้นี่จ้ะ ยายออไปเบิ่งย้อนหลัง ดูในวิหกเที่ยงตรงเหลือเกิน ไม่ต้องใช้เงินซื้อนาฬิกา เสียงดูเวาแวว ใจร่าเริงหายเหี่ยว จะแลเลี้ยวดูใจก็แจ่มใสดี ขอบคุณทุกๆ คนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ เคดี้ จุ๊บจุ๊บ ยายออก็บ่มีหยังเว้าหลาย มีแต่สวัสดีอย่างเดียวเนาะจ้ะ <laughs> กอดน้องให้แน่นๆ บ่ทันได้จบจักเทื่อ <laughs> ตาสวัสดีเพื่อนรอบห้องจ้า พี่จิตตาสวัสดีดวงตานะคะจ้า พี่อาจก็สวัสดีดวงตาจ้า เอิ้นจ้า ขอให้มีแต่ความสุขเด้อจ้า ทำมาค้าขายขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่เฮงๆ ปังๆ จ้า จ้า สวัสดี AI เด้อจ้า วันนี้ยายออมักม่วนออกมาทักทายเพื่อนๆ คือเก่าแหละเนาะจ้า จ้า ช่วงเช้าๆ จ้า สัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็พอแล้วจ้า ยายออก็นอนดึกก็เฉพาะวันศุกร์เนาะจ้า อ๋อ พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ บ้านพี่จิตตาวันนี้ไม่เคยได้ปลาช่อน ปลาช่อนน่ะที่ได้มาน่าจะหลายปีแล้วเนาะจ้า ก็ได้มาสองตัวแต่ปล่อยลงบ่อไปตัวหนึ่งจ้ะ เก็บไว้ทุกๆ คนจ้า จ้า สวัสดีครับ วันนี้น้องอินสตูดิโอมาแล้วจ้า น้องอินสตูดิโอจ้า แบบบ่คือประเทศอื่น Morning ค่ะ everyone จ้า น้องแคทบอก morning จ้า เป็นกำลังใจให้ยามเช้าๆ เนาะจ้า กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆ โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ฟ้าวคว้าโทรศัพท์เลยจ้ะ เพราะโทรศัพท์ยายอ๋อนี่ต้องติดกระเป๋าอยู่ตลอด <laughs> เห็นอีหยังแบบแวบๆ ยายอ๋อ บ้านน้องแคทตอนนี้ก็ 3 โมงเช้าเนาะจ้ะ ห่างจากบ้านยายอ๋อบ่เยอะจ้ะ แต่บ้านพี่กิตตาน่าจะ 7 ช้ากว่าบ้านเฮา ตอนบ้านเฮามัน อันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ไอ้ที่กฤษณาก็เพิ่ง 3 โมงเช้าจ้ะ กฤษณาอยู่ออสเตรเลีย คอนเทนต์แบบว่าอยู่บ้านนะจ๊ะ ถ้าได้ออกไปเที่ยวไสก็จั่งได้ทำคอนเทนต์ออกไปเที่ยวจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ บ้านแคทก็เย็นค่ะ วันนี้จ้ะ แต่ว่าคิดยากแต่ยามหิมะตกเนาะจ้ะ แบบว่าเพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ หลังบ้านเพิ่นปลูกผักไว้หลายๆ เนาะจ้ะ อยู่ไอ้ชมสวนเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะน้องเคดี้ ให้ตายไปกับใจ สวัสดีเคดี้จ้ะ พี่กิตตาก็สวัสดีเคดี้นะคะจ้ะ พี่กิตตา เช้า 9 โมง ห่างกัน 7 6 7 8 9 ห่างกัน 3 ชั่วโมงเนาะจ้ะ จ้ะ เยี่ยมเลยจ้า เป็นเพื่อนกับน้องพนิดาอยู่ค่ะ น้องเขาเก่ง เก่ง เก่ง ลาวสิเว้าแบบหน้าตาเสยๆ เนาะนะ พงศกรสวัสดีเนาะจ้า จ้า ขึ้นไปแล้วเนาะจ้า มาดามกับไอ้ดวงตาเนาะจ้า ธรรมะกับจ้า รุ่งแจ้งแสงทองส่องฟ้า นกกาโพทลา ทุกคนค่ะ น้องเคดี้สวัสดีทุกคนนะคะจ้า เป็นยังไงเนาะเคดี้ ดีขึ้นยังคะ ยายอ๋อไปเยี่ยม ก็ยังเห็นยัง ก็สวัสดีเคดี้เหมือนกันยามเช้าๆ เนาะจ้ะ เมื่อเช้ายายอ๋อขึ้นสายน่าจะ 3 นาทีจ้ะ พี่จิตตาจ้ะ มัวแต่ ตอนนี้ให้แค่ 20 เองจ้ะ จะเต็มทุกเทื่อเนาะจ้ะ ยายอ๋อก็เก็บไว้ จะบ่ให้ขาด จะให้เต็มทุกเทื่อละ 20 20 ไปเลยเนาะ มาเย็นจ้ะ เที่ยงมาร้อน ตกเย็นมาฝนตกจ้ะ สามฤดูเลยจ้ะ ประเทศไทยนี่ เป็นอะไรที่รถไปหาความเย็นอยู่ตามจังหวัดเลย ตามเชียงใหม่แหละจ้ะ เพราะว่าไปแบบว่าอยากพ้อหมอก พ้อแอบผู้หลังเพิ่นก็ว่าเนาะจ้ะ เพิ่นบ่รู้เนาะจ้ะ ก็คือยายอ๋อก็ออกมาเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องน้อยๆ ของยายอ๋อได้เกิด ตอนนี้ให้แค่ 20 เองจ้ะ จะเต็มทุกเทื่อเนาะจ้ะ ยายอ๋อก็เก็บไว้ จะบ่ให้ขาด จะให้เต็มทุกเทื่อละ 20 20 ไปเลยเนาะ ทักจ้า จ้า สวัสดีค่ะคุณอิน มาดามสวัสดีคุณอินจ้า จ้า ให้ตายไปกับใจค่ะ สวัสดีมาดามจ้า สวัสดีมาดามจ้า พี่อาจสวัสดีสงวนเด้อค่ะ พี่อาจสวัสดีสงวนจ้า ดวงใจก็ทักทายพี่นี้จ้า วันงานเยอะ ไหนจะตอบคอมเมนต์ ถ้าดูกลัวร่างกายเหนื่อย <laughs> ดูเทื่อละน้อย ยายอ้อดูเทื่อละน้อย เทื่อละ พี่จิตตา จ้า สวัสดีจ้า จิตตา มาหาครั้งหนึ่งไม่เจอ ยายอ้อขึ้นช้า พอดีมัวแต่ไป รักทุกๆ คน รักทุกๆ คนเช่นกันเนาะจ้า รักๆ กอดๆ กันจ้า กอดน้อง กอด จ้า ยายอ้อมักม่วน แต่ก่อนก็เป็นคนที่บ่กล้าพูดกล้าออกอากาศดอกจ้า <laughs> ตั้งแต่มาเป็นครีเอเตอร์นี่ เช้า 9 โมง ห่างกัน 7 6 7 8 9 ห่างกัน 3 ชั่วโมงเนาะจ้า แบบว่า